นี่ ทุกคนครับในป่าจังหวัดพะเยาช่วงเดือนพฤศจิกายนแบบนี้นะครับยังมีเห็ดให้เก็บกินนะครับนี่ นั่นก็คือเห็ดลมหรือทางภาคอีสานจะเรียกว่าเห็ดไข่นั่นเองครับ กลิ่นหอมๆเลยครับแล้วก็ในช่วงนี้เนี่ยฝนไม่ตกนะครับมันได้ความชื้นจากเมฆหมอกเพราะฉะนั้นเห็ดจะมีรสชาติที่เข้มข้นมีความหอมแล้วก็มีความหวานเป็นพิเศษครับ หอมมากๆ นี่แหละครับส่วนเห็ดลมหรือเห็ดตะไคร้ที่ดอกเล็กๆที่อยู่ใต้ใบไม้แบบนี้เราก็จะปล่อยมันไว้นะครับให้ได้รับความชื้นอีกประมาณสัก สองสาม วันมันก็จะเบ่งบานออกมาครับค่อยมาเก็บกันต่อเนาะ นี่ ทุกคนครับอย่างที่บอกนั่นแหละครับว่า ในช่วงนี้เนี่ยฝนไม่ตกนะครับแต่ว่าเห็ด หืมเห็ดลมเห็ดไข่ดูดอกตุ้มๆอีกเยอะเลย เขาได้ความชื้นจากเมฆหมอกนะครับจากหมอกในตอนเช้าทำให้เห็ดที่ออกมามีรสชาติหวานหอม หืมหอมมากๆเลยนะครับนี่ ดอกตุ้มๆสวยๆมีดอกตุ้มๆเล็กๆอีกเยอะเลยนะครับ เอาไว้วันพรุ่งนี้มะรืนนี้เดี๋ยวเรามาเก็บกันต่อครับ นี่ <laughs> นี่ ทุกคนครับในช่วงเดือนพฤศจิกายนแบบนี้อย่างที่ผมบอกนั่นแหละครับนี่ในป่าจังหวัดพะเยาเราจะต้องเดินบริเวณริมห้วยริมริมลำธารแบบนี้แหละครับมันจะยังมีความชุ่มชื้นจากเมฆหมอกแล้วก็เกิดเห็ดเห็ดลมเห็ดไข่หรือเห็ดน้ำแป้งกลุ่มเหล่านี้แหละครับที่ออกในช่วงนี้ครับนี่ นี่แหละครับทุกคนครับผมเข้าป่าไปแป๊บเดียวนะครับก็ได้เห็ดมาพอที่จะทำกินแล้วล่ะครับนี่ก็มาผัดได้ประมาณหนึ่งจานแล้วนะครับแล้วก็ยังเหลือเห็ดดอกตุ้มๆดอกเล็กๆที่ยังอยู่ในป่านะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เราไปดูกันต่อครับ